สวัสดีและนี่ก็คือฟาร์ม bone meal นะครับผมอ่า เรามาดูนะครับ bone meal ทำงานปุ๊บส่วนข้างล่างนี้เราจะได้ bone meal ตรงนี้นะครับจะค่อยๆไหลมาตรงนี้ทีละอันทีละอันนะครับ ก็เต็มนี่เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเต็มนี่เลย เยอะๆและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์ม bone meal ใน Minecraft Java นะครับผม นะครับผมลองในเวอร์ชัน Bedrock หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับล่าสุดเลยนะครับสร้างข้างๆฟาร์ม bone meal นี้เลยไอตรงนี้จะดีกว่าไหนนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาสร้างกันเลยนะครับผม ถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมอ่ะสร้างสร้างสร้างดีกว่าอ่ะเราขุดไปสามคูณเจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับ ได้ประมาณนี้สามคูณเจ็ด พอได้สามคูณเจ็ดแล้วนะครับผมให้เราทำการขุดลงไป หนึ่งชั้น แล้วก็อีกหนึ่งชั้นนะครับให้มันเป็นเหมือนบันไดประมาณนี้อ่ะ พอเป็นเหมือนบันไดแล้วเนี่ยเราทำการ วาง redstone torch ตรงนี้ ต่อไปเนี่ยให้เราทำการวาง redstone dust นะครับผมเป็นอย่างนี้ ชึบนะครับประมาณนี้แล้วให้เราเนี่ยทำการ วาง piston หันมาฝั่งนี้นะ ชึบเสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างนี้ เราก็ วางอย่างนี้ขึ้นมานะครับ sticky piston ชึบชึบ เล็งไปตรงท็อตนะ ต่อไปเนี่ยให้เรามาฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้แล้วแต่นะครับง่ายๆก็คือมาฝั่งซ้ายเหมือนผมเนี่ยแหละ ทุบตรงนี้หนึ่งบล็อก นะครับผมวางเป็น repeater กดสองครั้งอย่างนี้นะแล้วเราทุบสองบล็อกวางเป็น note block นะครับแล้วก็วาง observer มาอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยเรามาข้างหลังนี้นะครับลองทดสอบกดดู อ่ะพอโอเคแล้วเราก็ทุบไปหนึ่งบล็อก วาง reparator กดมาสี่บล็อกนะครับ เว้นหนึ่งบล็อกวางตัวนี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับกดมาหนึ่งครั้ง แล้วเว้นตรงนี้ขุดอีกสองบล็อกนะครับเป็นรูปบวกเราก็วางหนึ่ง สอง สาม วางหนึ่ง สอง สามนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็มาทำการขุดตรงนี้ ตรงที่มันตรงนี้นะหนึ่ง สองบล็อก นะครับวางเลเวอร์หนึ่งอัน วาง reparator หนึ่งอันเปิดไฟนะครับผมวงจรก็จะขัดกันประมาณนี้เราทุบตรงนี้ทิ้งหนึ่งบล็อก นี่ครับ comparator แล้วก็เปิดไฟนะครับประมาณนี้ เล็งมาตรงนี้ฝั่งซ้ายปุ๊บ ระวางเป็น redstone torch ตรงนี้ นะครับมันจะตรงกับ note block และให้เราเนี่ยทำการขุดลงไปสองบล็อก วางเป็น redstone torch นะครับผมแล้วเราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ในที่นี้หนึ่งอันนะครับ วงจรก็จะทำงานเรื่อยๆประมาณนี้ถ้าเราเปิดนะมันก็จะทำงานเรื่อยๆเชฟวนไปเรื่อยๆอ่ะขัดไว้ก่อน ต่อไปนะครับเรามาตรงนี้ตรง note block นะครับเราวางบล็อกอะไรก็ได้เอ้ยวาง comparator บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอัน สองอัน สามอันสี่อันประมาณนี้ และเราเนี่ยทำการวาง reparator ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ กดหนึ่ง สอง สามอันสุดท้ายอย่างนี้ ระหว่าง redstone ต่อไปเนี่ยเราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นป่ะวงจรเป็นอย่างนี้เลยทุกคน อ่ะ ต่อไปเนี่ยให้เราทำการวาง trapdoor นะครับตรงนี้ เปิดอย่างนี้นะพอเสร็จแล้วเนี่ย วางบล็อกกันเลยก็ได้หนึ่ง สอง สาม สูงขึ้นมาสองบล็อกนะครับประมาณนี้ ล้อมรอบ นี่เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้บนนี้หนึ่งอันนะครับ ชึบชึบชึบ ปึ๊บพอเสร็จแล้วเนี่ยวาง redstone ได้เลยชึบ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  นี่ประมาณนี้ แล้วตรงนี้เนี่ย เอ้ยเอ้ยทุกคนลืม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  เราต้องวางน้ำด้วยนะ ชึบประมาณนี้อ่าให้มันไหลลงมาอย่างนี้นะเห็นปะ ปึ๊บพอมันไหลลงมาอย่างนี้ละเราอ้อมมานะครับเรานับหนึ่ง เราวางบล็อกที่สี่นะครับแล้วก็วางไปเลยลาวาหนึ่งอัน ชื่อประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมให้เราวางบล็อกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้นะครับเจ็ด แล้วเราก็วางขึ้นอีกชั้นหนึ่ง นี่ประมาณนี้สองฝั่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผม ต่อไปเรามามุมนี้ปึ๊บนะครับ ขุดไปสองบล็อกหนึ่ง สอง สามนะครับตรงนั้นให้เราวางเป็น compost bucket ตรงนี้หนึ่งอันเสร็จแล้วหันมาด้านหลังนี้วางเป็น compactor แล้วขุดอีกสองบล็อกนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองประมาณนี้นะครับวางอันนี้อีกหนึ่งอัน แล้วก็หันไปฝั่งขวานะตรงข้ามกับฝั่งนี้วางเป็น compactor หนึ่งอัน และเรานะครับขุดไปหนึ่งบล็อกสองบล็อก นะครับประมาณนี้อ่าเราวางเป็น redstone ตรงนี้หนึ่งอันแล้วเราขุดหนึ่ง สองนะครับ มันจะตรงตรงนี้พอดีนะครับปึ๊บลงมาอย่างนี้ ให้เราขุดไปอีกหนึ่งบล็อกนะครับผมลงมาข้างล่างนี้ปึ๊บ เราวางเป็น observer นะครับหันมาฝั่งนี้ แล้วก็ dispenser เอ้ยขุดลงไปอีกหนึ่งบล็อกนะครับ dispenser หันมาฝั่งนี้ วาง piston ข้างบนนี้นะครับตรง dispenser เนี่ยเราก็ใส่ bone meal ไปไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องมากก็ได้นะครับแปดอันสิบอันก็โอเคแล้ว แต่ถ้าชัวร์ๆก็ใส่ไปเยอะๆเลยประมาณนี้ ชึบประมาณนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางบล็อกมัดตรงนี้หนึ่งอันนะครับประมาณนี้เราจะได้วงจรประมาณนี้เลยทุกคนเห็นปะ อ่ะพอได้อย่างนี้ละเราทำไงต่อเราขุดบล็อกข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับลึกไปสี่บล็อก แล้วก็ทุบบล็อกนี้ทิ้งหนึ่งอันนะครับ เราวางเป็น redstone หนึ่ง สอง สามนะครับเออนี่มันเผยยิงไปก็ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วให้เราเนี่ย ทำการ วาง hopper ตรงนี้หนึ่งอันนะครับเล็งไปข้างล่างนี้แล้วเราขุดลงไปอีกหน่อยนะครับประมาณนี้ เราวางเป็น chain อย่างนี้อ่าส่วนตรงนี้กด shift คลิกขวาเล็งเข้าไปที่ dispenser นะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราหันมาข้างหลังนี้ ชึบเราขุดอย่างนี้เลย นะครับจะมีทางอย่างนี้ต่อไปข้างหลังนี้เนี่ยเราก็ ขุดไปเลยนะครับ เป็นทางขึ้นออกไปอย่างนี้ ชึบชึบชึบ พออย่างนี้นะครับให้เรามาด้านหน้าฟาร์มปึ๊บตรงนี้เราขุดลงไปหนึ่ง สอง สาม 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 นะครับลงมาถึงสุดๆนี้เลย แล้วตรงกลางนี้นะครับขุดไปหนึ่ง สอง สามนะครับตรงนี้ ระวัง hopper ลงไปข้างล่างครับวาง hopper กด shift ที่ขวาเล็งมานะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อีกฝั่งนึงก็เหมือนกัน เราก็ทำการวาง hopper ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด hopper เล็งไปของใครของมันนะที่ที่นี้ เชฟประมาณนี้ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการปิดบล็อกได้เลยนะครับ ข้างบนสุดเลย ชึบ ปิดให้หมดเลย ปึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วตรงด้านหน้านี้ เราก็ทำการปิดกระจกก็ได้ เพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่ให้เราเผลอเข้าไปนะครับประมาณนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ถ้าอยากได้ฟาร์มไหมครับก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับอยากได้อะไรก็นึกถึงเราแหละ WangZiJao นะอ่ะ เราเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาเปิดเครื่องกันเลยนะครับปึ๊บ นะครับ วงจรก็จะทำงานเรื่อยๆ นะครับโตอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะกับวงจร สมมุตินะครับเรามาข้างล่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเราลงมาข้างล่างนี้เราจะเห็นตรงนี้เป็น dispenser นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น bone meal นะครับ bone meal เนี่ยมันจะไหลมาตรงนี้มันจะแบ่งสองฝั่งนะครับลงไปข้างล่างนี้อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยวงจรมันไม่พอนะครับเราต้อง bone meal มาใส่ตรงนี้เพิ่มแต่จริงๆอ่ะคือตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีวันหมดอยู่แล้วนะครับจะเต็มอยู่แล้วนะครับถ้าตรงนี้เต็มสมมติตรงนี้เต็ม แล้วตรงนี้ก็ แล้วตรงนี้ก็เต็มนะครับปึ๊บ bone meal ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งมาที่ dispenser ถ้า dispenser เต็มเนี่ย มันก็จะเต็มเต็มเต็มนะครับผมเราก็แค่เพิ่ม เพิ่มพื้นที่นะครับผมทุกคนอ่าก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะครับ มันไม่มีหมดอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ได้ผลผลิตที่ดีกว่าไอ้ฟาร์มนู้นแน่นอนนะครับผม อ่าก็ไม่มีแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ